เห็นไหม
เห็น แต่เราเองเลย
เรืออยู่หน้าบ้านหมดแล้วเนี่ย นั่งข้างนู่นต้องเก็บ
เบื้องหลังนะเนี่ย สุดๆและลมบนนอน <laughs> หาเลยนะ เอาใหม่อีก อันนี้มาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เฮ้ยนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
ต้องไปซื้อนั่นเนาะเนี่ยอาสนะ
อันตาสองนิ้ว
นั่ง
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยเร็วให้ต้อมก่อนสองนิ้วเร็ว
ไม่ให้เจ็บนั่ง
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
ทำไมต้องสองนิ้วล่ะ
เอาไม่รู้มันเป็น character เอ้าเออมุมนี้ได้ปะ เออ
บอลส่องไปนี่พอดี
ดัง ดังกับวันนี้แหละ
มันส่องไปนี่
ต้อมอยากดังไหม หอมแก้ม
ก่อไฟใหม่
ต้อมต้องหอมแก้มต้อม หอมแก้ม หอมแก้มหอมแก้ม ป้า สองนิ้วสองนิ้ว คนจะดังป้าคนจะดัง ป้า
อย่ามาถ่ายตูดป้าเด้อ
สองนิ้วเนี่ย
โยนหมอ
นี่โอ้แสงมันยอดเดี๋ยวได้เป็นทางไปนะทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปไปนู่นไปนู่นไปนู่น สองนิ้วสองนิ้วเออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ โอ้เตะปากด้วยสองนิ้วสองนิ้ว โอเคสวยเลย เฮ้ยตัวเนี้ย
ตากล้องแบบมือสมัครเล่นน่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย
ต้ม
มึงมายุ่งอะไรกับเขานี่
ต้ม
ฮะ
ต้ม
ฮะยุ่งอะไรนี่ <laughs> เอาโอเคด้วย แม้48 ชั่วโมง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่มันต้องแข็งเออ ตัดเอาเองตัดเอาเอง ได้ได้เดี๋ยวสุกก็ถ่ายมาให้
ยังได้ซื้อแก้วมาไหม
แก้วนี่ถังตู้เย็นเนี่ยแก้วแถวบักนะ
โอเคโอเค
หวานล้วน
น้ำ